สวัสดีค่ะ คนพร้อม รถพร้อม
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันอย่าว่าจังสีจังสั้นไอขอโทษหลายๆรถน้ำมันสิเบิด
แล้วก็เติมค่ะ เด็กๆเข้าบ้านเด้อเดี๋ยวแม่มา อันนี้เราก็ไปทำภารกิจเราต่อนะ FC นะคะ ส่งกำลังใจให้ลุงเช่นกันนะคะ ถึงแม้เราจะอยู่ทางนี้นะคะ ช่วยงานพี่ๆเช่นเคยปะ งานดำนากับมาละจ้า ฟัน เรือเอ้ยไม่ใช่ ลงตรงสู่โค้งน้องหน้า น่าจะเป็นพี่เฟื่องคนนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กองทัพเสริมมาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ ไปรับไปดำนา ใครบ้างเอ่ย ทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไป โอ้ ค่ะ มาเรานะ มุ่งตรงสู่โคกหนองนา เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะ ก็ นี่เด้สีดำตานี่เด้ ดำตานี่เขาก็สีลงดำน้ำเลยเนี่ย ไม่คือแถวแอลคือสิคือแถวแอลนี่เนาะ ตัวนั้นน่าจะเป็นที่เฟื่อง
ตอนนี้กำลัง
ไถ
ปั่น เพื่อนปั่นดิน
แมน
ปั่นดินเพื่อจะดำนา
ใช่ ใช่แล้ว เฮ้ย ฝั่งนู้นทำไมมีสีขาว
โดย คนขับรถไถก็เป็น ลุงเสีย
<laughs> โยโย่สำเนียงกันขอนแก่นแหละขอนแก่น สำเนียงขอนแก่นฮะลุงเสีย อ่ะ โอ้ สองให้เลยตัวเนี่ย จ้า มา นี่ค่ะ เดี๋ยวกันพอดีมี FC ถาม
อ๋อเดี๋ยว
ตะกร้ามีเท่านี้ดีเดย์รู้สึกไงชิวๆไหม
มุกดาใช่ไหม
อะไร
ตะกร้ามีแค่นี้อ่ะดีเดย์ว่าชิวๆไหมคะ
ว่า
<laughs> โอ้ยนะคะรับรองนะอุ้ยปลาปลาปลา
ปะ
ปลาปลาปลาโอ้
อายา
โอ้ โอ้
นี่เลย
แจ๋ว
ได้แจวแล้วได้แจวแล้วพี่น้อง
อ๋อ <laughs> เฮ้ยดีเดย์เร็วยังเลยคะเร็วมากเลยค่ะนะคะ
ได้แจวแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ไหนเนี่ย ที่ขัง
ไปใส่นู่นแล้ว
เอาไปเอาคู่ถังไหมจะมาให้
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ไปเอาคู่ถังมาให้เด้อ รอนี่แหละรอนี่แหละ นะคะ เราไม่เอาไปขังนะคะเราจะไปปล่อยนะคะสะใดดี
นี่เลยฮะสะลุงนี่ล่ะ
อ๋อ อุ้ย
เดี๋ยวไปปล่อยสาอยู่เฮือน
<laughs> สระนั่นแหละ ถ้าเป็นปอสาที่บ้านน่าจะลงหม้อนะคะ FC นะคะ โอ้นานแล้วค่ะที่เราไม่ได้ทำกับข้าวเกี่ยวกับปลานะคะก็ไม่แทบจะไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะคะ เราก็จะซื้อกินอย่างเดียวนะคะ FC เนาะ ปล่อยเลยค่ะ นะคะเขาก็อยากมีชีวิตเหมือนกันกับเรานี่แหละนะคะ
บ่เป็นตาปิ้งแหมมันจ่อย
อ๋อ โอเค ไปได้ใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปแล้วป่ะ โอเคนะคะ เขาก็อยากมีชีวิตดีๆเหมือนกับเราเลยแหละเนาะนะคะ
เดี๋ยวถ้าเจอตัวใหญ่กว่านี้ค่อยเอา
โอ้ยหาคนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ รอให้เพื่อนเตรียมสถานที่ก่อนเนาะนะคะ ทุกอย่างพร้อมค่อยลงดำนาพร้อมกันนะคะ FC ดำเป็นนาเป็นนาไปไหม สุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้เขาเรียกว่าลอตเตอรี่ป่ะฮะ หน้าตีดินนี่ฮะ
ไม่รู้
วานประมาณนี้แหละ
ไม่เคยมีรถไถไหม
อ๋อ
มีแต่รถอีแต๊กเดินตามมันนะ
แล้วถึงตาม
รถสูบน้ำใจวะ
ยัง
มันสิลงครับ
หักทางรถไถเลยเนาะ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู
จัก เนี่ย
Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ ว่าอะไรเหรอ
1.5
น่ะ
1.5คือเท่าไหร่
นี่
1,500
ทำเครื่องยนต์ดีๆทำเครื่องยนต์
ฮะ 1.5 1.5กับ1,500ตัวใช่ปะ
ประมาณนี้มั้ง เนี่ย ก็ลุงเสือนะคะอยู่กับเราภาษาเนาะนะคะ
คุณผู้ใดมาบุญยอดมาแล้ว
นี่ใครมาไหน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 ดูก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะแดดก็ได้นะที่ทำให้เป็นแบบนี้เนาะนะคะแดดร้อน <laughs> อาการแต่ละคนนะคะ ป้าไทยบ้านนะคะ มาแล้วนะคะ พี่ลอมน่า แดดใช่ไหมคะถึงทำให้ป้าไทยบ้านเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
โอ้ยมาเห็นไก่นครพนมนี่ไก่นครพนมนี่อยู่นี่หัน
ก็มาแล้วอีกช่องหนึ่งนะคะเตรียมตัวที่จะ
ลงนะ
มาดำนากันนะคะ
ค่ะ นะคะส่วนนู้นก็เป็นภาษานะมาแล้วมุมนู้นนะคะภาษา วันนี้ภาษามาด้วยเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
เมื่อวานเสื้อสีแดงแล้ว
แมน
วันนี้
วันนี้เปลี่ยน
มีหลายสีสีส้มสีแดงสีน้ำเงินสีน้ำตาล
คลาสสีค่ะวันนี้
วันนี้มีหลายพักนะ
นี่ มีอะไรพักเลยพี่ ใช่เดี๋ยวจรวดเดี๋ยว อันสิลุงดำให้นี่ก่อนนั่นบ้าง โอ้มีดนะ โอ้ ถุงเท้าวันนี้ก็คักทันดีเนาะ
ก็ยังมาอยู่นี่แหละของผมจะอยู่ใส่วันนี้
เอาคือหลอนค่ะเลยฮะ
อ๋อ
ออกไปซื้อทันมาเลย
บ่ทันดอก
ทัน ออกไปซื้อทันเนี่ย
ร่อนๆนี่แหละเอา
เอาเนื้อๆอย่างเงี้ย
ตอนบ่ายก็ได้ไปเอ็ดเวียกกับของ
จัดไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ